วันสงกรานต์ตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีคำว่า สงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตแปลว่าการเคลื่อนที่หรือการเคลื่อนย้ายหมายถึงการเคลื่อนย้ายของพระอาทิตย์จากราศีหนึ่งสู่อีกราศีหนึ่งคือวันขึ้นปีใหม่ นั่นเองตามความหมายในภาษาสันสกฤตสงกรานต์จึงเกิดขึ้นทุกเดือน ส่วนระยะเวลาที่คนไทยเรียก สงกรานต์ นั้นเป็นช่วงที่พระอาทิตย์เคลื่อนย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนับว่าเป็นมหาสงกรานต์เพราะเป็นวันและเวลาตั้งต้นปีใหม่ ตามสรุปคติช่วงเทศกาลสงกรานต์คือวันที่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เมษายน โดยเรียกวันที่ สิบสาม เมษายนว่าวันมหาสงกรานต์ วันที่ สิบสี่ เมษายน เป็นวันเนาวันที่ สิบห้า เมษายน เป็นวันเถลิงศก สมัยก่อนถือวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย ตรงกับช่วงหลังฤดูการเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญญาหารคนสมัยโบราณ จึงคิดทำกิจกรรม เพื่อเป็นการพักผ่อนหลังจากทำงานและเปิดโอกาสให้หนุ่มสาวได้พบกันและเล่นสาดน้ำกันเพื่อคลายความร้อนในเดือนเมษายน ปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงให้พิธีสงกรานต์นั้นเป็นเทศกาลสงกรานต์ในพิธีสงกรานต์จะใช้น้ำเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นองค์ประกอบหลักของพิธีแก้กันกับความหมายของฤดูร้อน ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษในวันนี้จะใช้น้ำรดให้แก่กันเพื่อความชุ่มชื่นมีการขอพรจากผู้ใหญ่มีการรำลึก และกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับต่อมาในสังคมไทย สมัยใหม่เกิดเป็นประเพณีกลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์นับว่าวันสงกรานต์เป็นวันครอบครัวอีก ทั้งยังมีประเพณีที่สืบทอดมาตั้งแต่ดั้งเดิมอย่างการสรงน้ำพระที่นำมา ซึ่งความเป็นสิริมงคล เพื่อให้เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่มีความสุข